สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มา เฮ็ดช่องคล้องไส้ไก่ไหมพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮ็ดรอบแรกหันรอบแรกหัน มันหัวพี่น้องแบบน้ำมันบ่อยู่นะ น้ำมันบ่อยู่เนาะ ทั่วจูบใบตอนแรกนี่เต็มมามื้อเช้าบ่เหลือพี่น้อง เป็นน้ำหยังจะมันหัวจะมันหยังเนาะ เขาก็เลย เอาฝามาปูไม้พี่น้อง ปูสองสันเลยเนาะ เดี๋ยว มาเบิ่งกันมันสิอยู่อยู่บ่เนาะ ที่ได้นั่นพี่น้องเลย เพราะว่าเอาหัวเขาบาง มันเป็นโรคเนี่ยมันเหยียบทิ่มเบิดพี่น้อง ก็เลยสิสานต่อใหม่พี่น้อง ถ้ามันอยู่จะว่าโอเคแล้วพี่น้อง งามได้ เอาผักบงปลูกน้ำพี่น้องปลูกผักบงน้ำ โอ้ย มาปลูกคลอง ปลูกคลองเลยกับเอาปลามาปล่อยพี่น้อง เอาไว้แล้วเห็ดเชื่อเมื่อเห็ดเชื่อเมื่อที่ชื่อว่าถิ่มถิ่มไปที่ชื่อเนาะพี่น้อง โมเมนต์แน่ พุดเพื่อสิได้ หายางกระสือเป็น หาหกแสนหกเจ็ดแสน เอาไม้เริ่มไม้มันซ้ำเริ่มไม้อันนี้ แต่มาเบิ่งกันว่ามันสิอยู่อยู่บ่เนาะของกะ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดถั่วเนาะ เฮ็ดถั่วใหม่เอาลักมาสอนพี่น้อง โอ้ยเจ็บแอวเลย เพราะว่าดินเอาขี้ดินมาถมไว้เนาะ ถมผายางไว้ เพราะมันเป็นขี้ดินทรายมันถมบ่ได้ ตักเอาในน้องอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ เจ็บแอว ปลาในน้องกับเบิดเลยพี่น้อง ยังอยู่ แต่ปลายังบ่หลายเนาะ โฟมน้ำที่เลยผักบงกะ มุนเบิด ก็กล้วยเขาก็มุนเบิดพี่น้อง ก็ว่ามันบ่มีกำลังใจ เพราะว่าเอางัวเขาเนาะ มันกินเบิดพี่น้องเครื่องผักบงเครื่องเครื่องปลูกพวกกอกพวกกล้วย หายเบิด จากหญ้าแย่ก็บ่ได้ปงเบิดช่วงงัวเป็นมายะมันยาน ก็เลยโอ้ แบบคือ คือท้อว่าซั่นซะ บ่อยากอันนี้มาปลูกมัน เอ้าเริ่มใหม่พี่น้องบัดนี้ เริ่มใหม่เฮ็ดใหม่ ก็ช่วงนั้นก็มันก็บ่ว่างแน่ ช่วงเออไทยนะ ไทยนาแซงบ้านเขา ช่วงนี้ว่าง ก็เลยมาเฮ็ด ปูวันนี้คักเลย คักกว่ารอบแรก น้ำก็ใสดี แต่ภาพมามือใหม่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าอยู่เนาะพี่น้องน้ำอยู่โอเคเลยพี่น้องเอ้ยปลาใบเบิดเบิดขึ้นกับโบบกเนาะพี่น้อง ถือว่าผ่านแต่ป่านนี้พี่น้องเห็ดรอบสองเนาะ เห็ดรอบแรกบ่ผ่านพี่น้อง เพราะว่าผายางหัวเนาะ เฮ็ดให้น้ำบ่อยู่บัดนี้ รอบนี้ ถือว่าปู ละเอียดเนาะ <laughs> พี่น้องทิ่มผายางไปอันหนึ่งเนาะ ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่สิเอา ปลามาปล่อยใส่บัดนี้น้ำก็ใสดีพี่น้อง บ่คุณเดี๋ยวขอเอาผักบุ้งมาซับซับเสียบเสียบไว้พี่น้อง เสียบเสียบไว้ หัวสิติดหรือบ่ติด จักสิปลูกต้นอิหยัง ต้นกล้วยเอามาปลูกกับงัวงัวกินเบิดพี่น้องนี่ งัวเขาบางยานี่ มันล่มเนาะพี่น้องมันก็ใบไม้ก็จะปลิวลง มันนั้นจะมีทำความสะอาดมัน คือว่าโอเคแล้วบัดนี้พี่น้อง ของไส้ไก่เฮา หญ้าก็กำลังสิปง ส่วนน้องตัวนี้สิป้าให้มันบกก่อนพี่น้องเอ้ย สิเอาปลาเอาปลาในน้องจะมาปล่อยมาขึ้นใส่นี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมีปลาคอปลาหยังหั่นนะ สิเอาปลาคอออกแล้วก็สิเอาปลามาปล่อยอีก เอาปลามาปล่อยใหม่เนาะพี่น้อง เพราะปลาคอมันกินลูกปลาเนาะ เดี๋ยวไก่ก็ ซุมนี้หกตัวนี่เอาออกมาบาง สองสามทิศทีเดียวเนาะ แต่ว่าซุมนี้ซุมน้อยเนาะ สิบสี่ตัว สิบสี่ตัวเอาออกมาเมื่อวานนี้พี่น้อง สิบสี่ตัว แล้วก็มีซุ่มบ่อใหม่เนาะอยู่เพื่อนพี่น้องซุ่มบ่อใหม่ อย่าไปเบิ่งมันมันผัก ไก่ค่อย ผักจนบ่เห็นนะ ซ้ำสิเอาพี่น้องเอ้ยไก่ นี่ ห้างหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ ครั้งหนึ่ง นี่มีอีกไหม มันเลยเห็นได้ซ้ำหนึ่ง นะ โอ้ปิดเป็นปิดเถอะ ผู้ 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 อยู่ไหนผู้ตัวนี้ <laughs> เห็นซ้ำ กุ๊ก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 นี่สุ่มใหญ่เนาะ วาดก็มีอีกพี่น้องไก่ลาย ลายอยู่ ไก่กาก กุ๊ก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  อืม ไก่ เตะกันได้ไหม เอาลูกไก่เมื่อพี่น้องเอาเมื่ออนุบาลเนาะ เพราะว่าห้างนี้มันบอน้ำแน่ละ บอว่าท่านเบิร์ดเนาะเอาไปอนุบาลนะพี่น้อง โต ประมาณหกเจ็ดโตแหละ ไข่สองแม่แล้วนี่ นั่นหรอบ่ นี่ตัวน้อย เดี๋ยว เมื่ออนุบาลอยู่เพื่อนพี่น้อง นี่ก็มีไข่แล้วนี่ โอ้หลายขนาดพี่น้อง เลี้ยงไก่นี่แพ้ไว้พี่น้องเอ้ย แถมบ่ได้เกลือซ้ำเนาะ มาเลี้ยงอยู่หน้าบ่ได้เกลือหัวหางหัวอาหารซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้เออบ่ได้เกลือ เขาซ้ำมันเป็นหาเกลือกินเองมัน มีแต่อยากให้มันมากก็เกลือข้าวสารเล็กๆน้อยๆคือจังซี่แหละพี่น้องยามมันแดงพอได้ให้มันติดหั้นนะ คันว่าบ่เกลือบ่เกลือยามบ่แดงเล็กๆน้อยๆมันแห้ได้พี่น้องมันสิเป็นไก่ป่าเนาะ ไก่เสียซ้ายไก่ตีเลยพี่น้อง เป็นดุนเป็นดุนไปเนาะ นี่ดุนนี่ ได้แล้วบ่เดือนหนึ่งดุนนี่ สิบสี่โตเนาะ ก็เริ่มบ่ใหม่ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องอยู่เฮือนก็ลายเนาะลูกไก่ ลายดิ ว่ามันเป็นสาวกว่าโตพู้น แล้วก็ยังบ่อน้ำแล้วก็มี ยังบ่อน้ำอยู่ก็มีเนาะ มื้อนี้เขาก็เฮ็ดหัวพี่น้องเนาะ แล้วขยายขยายหัวออก เพราะปกติเฮ็ดแต่เพียงกกม่วงขยายออกไปอีกเนาะ นี่สิตัดลักหัวมันแซมแซมใส่อยู่พี่น้องเนาะหัวมัน มันห่างหลายตัดลักหัวแล้วสิ เอาเครื่องเอาของมาปลูกเนาะพี่น้องให้หัวมันดีๆกัน เอาเครื่องเอาของมาปลูกมันพอของใส่ไก่มันก็โอเคละ เห็นแล้วเต็มอยู่นะเห็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเออเป็ดไก่เออไก่ก็เริ่มร้ายเลยเนาะ งัวก็ตัวนี้ มันเจ็บตีนพี่น้องก็ได้ค้างไว้เนาะ เจ็บแต่พุ่นพุ่นแหละมาทันเศร้าอยู่ส่วนหมูหันปล่อยไว้เลยเนาะ ตัวนี้หม้อที่เศร้าแหละพี่น้องทิศสองทิศนะสองสามทิศนะ เสียงไก่ฉะนั้น มีปลาอีกเนาะพี่น้องโอ้คักแล้วอยู่หน้าเนาะ เลี้ยงไก่เลี้ยงกา เดือดนี่ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะลูกไก่ ว่ามีลายสำไรตัวนี้เอาเมื่อสองสี่หกแปด เก้าโตเนาะ ก็ยังบออีก เออสิบออีกแล้วมื้ออื่นนี่คือสิเบิดห้างนะ แล้วก็ก็ผักนะหันอีกสองห้างเนาะกับไข่อีกห้างหนึ่งอยู่นะ แล้วก็สิทยอยไข่เรื่อยๆนะพวกไก่แม่ร้ายพี่น้องเนาะ ไก่แม่ร้ายไข่อีดี ตัดถามมาเฮือนนะพี่น้องไก่อยู่บ้านก็มีประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะไก่ใหญ่ส่วนน้อยมีแต่ไก่ แม่ไข่แม่ผักเนาะ เป็ดก็เหลือสองโตวตัวผู้กับตัวแม่ <laughs> ว่าที่เหลืออันนั้นมันเลย เพราะมันบอเป็ดขาวเดือนบอมาไหลเจ็ดโตเนาะ จักลูกมันไปใส่ละอยู่พูด ได้ไก่ สุ่มอนุบาลไว้พี่น้อง โอ้หลายคักพี่น้อง พวก ดอกนี่ เป็นสาวกว่าโตพี่น้องตายน้ำไปแน่นั่น ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ทำชีวิต ทำสีเหลืองอันนี้ก็ไข่ได้พี่น้องพวก มันเป็นสาวกูหน่วยพวกบ่ ไข่ซองแม่ ในห้างก็มีเนาะ ในห้างนั่นก็กำลังไข่ซองซองหน่วย หลายคักพี่น้อง อันนี้ต้องแยกไว้ไอ้พี่น้อง บ่โดนดังเนาะ ถ้าปล่อยใส่กันบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าตัวซุ่มใหญ่นี่มันสิตอดเนาะ ตัวซุ่มใหญ่นี่มันสิตอด ตอดกันอะไร ไก่น้อยนี่ถ้าเห็นแบบ มีเอียงบาดบาดหน่อยหนึ่งมันตอดจน จนสอดเลยนะจนจนตายหมดเนี่ยมันตอดกัน มันมันบาด สองสามสี่ห้าหกโตวไก่แม่ สองสี่ห้าโตว <laughs> ไก่ฟูตัวหนึ่ง เป็ดสองตัว เดี๋ยวซุ่มนี้ใหญ่เนาะพี่น้องซุ่มนี้ใหญ่ ไหลประมาณเดือนหนึ่งซุ่มนะ ก็เอาออกไปหน้าเนาะ ออกไปหน้าปล่อยหน้าแล้ว ถ้าตัวนี้ใหญ่ชำได้ชำหนึ่งก็เอาเอาเอาขึ้นเหล่าเนาะขึ้นไปเหล่าพี่น้องอนุบาลมาอยู่เหล่าเองให้มันครบเดือนหนึ่งจะเอาออกหน้า เดี๋ยวก็เอาซุ่มนี้ ไป อนุบาลอยู่นี่ต่อเนาะ พอไก่มันสิออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่ามันผักมันบอเลยอยู่พี่น้องไก่ หลายคักไก่น้อยพี่น้องเนาะ ใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาเด้อพี่น้องเนาะ สิแบ่งให้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องพอกันที่พี่หนาเนาะ